เปิดมาก็เฮียละ ใช่ครับ โอ้โห อะไรเอ่ย โอ้โห ซูชิตัวเดียว สวยงาม จะชิวไปนิดเดียวแซ่ เอาวะเอาวะเอาวะ ไปกันต่อไป แถมมาลูกพ่อลูกพ่อลูกพ่อลงมาสิลูกพ่อ อุ้ย สวยงามพระรามแปดนี่ แถมมาแถมมาแถมมาบรูดโอ้โห เอ้ย จบ จบร้อง เออ เอาสวยดิจังหวะนี้ โอ้โหไอ้สัสเอ้ย ต่อยโอ้โห
แม่มันจังหอมฉุย
เอาเรื่อง จ่ายเป๊ะว่ากลมๆ